คุณอนุทินเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเขาเรียกพรรคฝ่ายค้ำด้วยซ้ำไปค้ำให้เขาเองเขาก็เลยตามนั้นเลยอาจารย์คิดคิดยังไงบ้างพอเขาพูดมาแบบนี้
ยังไงน้องใหม่ อา โอ้เหรอ อื มอืมๆๆ
ก็มันก็เท่ากับว่าคุณอนุทินนั้น
<chuckles>
ครับ
เริ่มแสดงบทบาทเข้มแข็งว่า
อืม
เออ
ตัวเองก็จะสลัดให้หลุดจาก เอ็ม โอ เอ ที่ปรากฏ
อืมก็ฉีก
อาค่ะ
จนถึง
เอ็ม โอ เอ แหละ
จนถึงขนาดว่าบอกเลยว่า
ครับ
เอ็ม โอ เอ ไม่ได้ระบุเรื่องนี้ซะหน่อย
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมจนพรรคประชาชนก็ยอมรับว่าไม่ได้ระบุ
ครับ
อืม
แต่โดยรูปการแล้วมันก็ไม่ควรเป็นอะไรก็ว่ากันไปเพราะนั้น
อืม
อา
โดยสรุปเนี่ยสำหรับผมคิดว่ารัฐบาลเขาเต็มตัว
ๆค่ะ
ครับ
นะแต่ว่าฝ่ายค้านอาจจะยังไม่คาดคิดในวันนั้น ก็อาจจะตกใจนิดหน่อยแหละ
อืม
อืม
วันนั้น
พอพอต่างคนต่างเดินลักษณะแบบเนี้ยตอนเนี้ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงที่รับสมัคร
อืม
สสแล้ว
ค่ะ
เราก็จะเห็นการเปิดตัวของว่าที่ผู้สมัครเขตนั้นเขตนี้คนนั้นจะเป็นแคนดิเดต
ใช่เขตนี้ ค่ะ
มีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่หน้าอะไรก็ไป
ค่ะ
อาจารย์มองปรากฏการณ์นี้คือมันมันเป็นก็เป็นฉากทัศน์เดิมๆของของการเมืองไหม
อืม
มันมันเหมือนกับปีหกหกนะ
อ
อ่า
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อก่อนเลือกตั้งสิบสี่
า
เหมือนเพิ่งเลือกมาแป๊บเดียวเอง
พฤษภาคมหกหก
แป๊บมันแค่สองป
เหมือนเพิ่งเริ่มมาแป๊บเดียวเอง
ีมันถึง
เออ
สองปีใช่
สองปีเองค่ะเออ
แป๊บเดียวเองอะ
ฉากฉากทัศน์ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนนะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ครับฉากทัศน์ที่เห็นประการที่หนึ่งนะก็คือว่าจะมีการไปเรียนเชิญใช้ใช้
อืม
อืม
คำสุภาพแล้วกันนะ
อาเรียนเชิญโอเค
ค่ะ
ไปเรียนเชิญสสต่างค่ายต่างพรรค
อา
อืม
ซึ่งคิดว่าเข้ากับพรรคตัวเองได้
อืม
อืม
และต้องมีพลังในพื้นที่
อืม
ครับ
ที่เราเรียกว่าบ้านใหญ่เนี่ย
อืม
อะฮะ
อา
นะเข้ามาหกหกก็เป็นแบบนี้
อาแต่นี่เราเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะแล้วก็ปีนี้ เราเห็นแล้ว
อืมๆ
เยอะด้วยครับ
นะครับ ประการที่สองเนี่ยนะครับก็จะพยายามที่จะสร้างกระแส
อืม
อืม
ว่าความหวังของประเทศต้องขึ้นอยู่กับ คนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคนั้นๆ
ค่ะ
อืมอือฮึ
ถูกต้องไหมครับ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการชูอย่างนายกอนุทินก็ชัดเจนเขาเป็น
ครับ